ครับ สวัสดีครับ ก็มากินข้าวครับ คลิปนี้ก็มากินข้าวกับผมครับ ผมทิดโยคนซื่อคนเซ่ออีกแล้วนะครับ มากินข้าวกับผมนะครับ พอดีก็ฟังเพลงเชิญพ่อปู่ด้วยนะครับ ก็มากินข้าวกับผมนะครับ มา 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 ทิดโยคนซื่อคนเซ่อนะครับ แถมบ้าอีกต่างหากนะครับ ช่วงนี้ก็บ้าเหลือเกินนะครับ บ้ารักตัวเองมากมายเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองและรักตัวเองให้มากที่สุดนะครับ เพราะไม่มีใครที่รักเรานะครับ ก็มีแต่ครูบาอาจารย์ของเรานะครับ ที่สั่งสอนมาให้เรามีความรู้เพื่อจะได้ดำรงชีวิตนะครับ แล้วก็ใช้หลักให้ถูกต้องตามหลักของธรรม <laughs> โอ้โห กำลังจะเล่ตามเพลงไปแล้วนะครับโน่ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมไม่ได้มาโฆษณาโปรโมทเพลงแร่บรมครูนะครับ แค่ฟังเฉยๆนะครับ แล้วก็สะทึก ระนึกถึงจิตใจตัวเองนะครับ ว่าความหมายนะครับ บ้าบ้าบ้า ลิ้นลิ้นฟันฟัน แล้วก็น้ำลายก็แตกซอโจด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 แล้วนะครับ ขอลำลาไหว้ครูก่อน แล้วก็เราขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ มาครับ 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 พ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ และคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับนะ โอ้ มาครับ มาครับ พ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวกับผมครับ วันนี้มากินง่ายๆนะครับเนาะ ก็แกงปลาสวายอีกแล้วเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ เติมโอเมก้า 3 เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เติมด้วยน้ำพริกกะปิหน่อยครับ ของแซ่บของแซ่บนะครับ โอ้ย ลอยลอยลอยมาครับ มา เอ้ย พ่อแม่พี่น้องหิวแล้ว น้ำลายจดๆ ขออนุญาตจดก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขและความเจริญนะครับ อุ้ย น้ำลายแตกซอ ลิ้นวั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 น พันกันไปหมดแล้วนะครับนะ หิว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  ขออนุญาตกินก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ